สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาฉีดวัคซีนเข็ม2นะคะ ก็หลังจากที่เราติดเชื้อเราก็จะ2เดือนเราสามารถฉีดได้นะคะ เราก็รับบัตรคิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันนะคะ 160
160ครับ เรียบร้อยแล้วนะพี่
เราก็จะมาฉีดที่ สยามพารากอนเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ เมื่อกี้เขาถามน้ำหนักส่วนสูงเราก็เป็นแบบประเมินกันข้างในเลยนะคะ ก็ที่วันนี้ช่วงนี้คนก็จะเงียบๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไป เช็คตรวจประวัติกันอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ฉีดเลยนะคะ เพราะว่าคนน้อยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมฉีดข้างนี้นะคะ
เจลแอลกอฮอล์นะคะ รบกวน โอเค
ขึ้นยัง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณผู้หญิงเอาแขนลงนิดนึงนะ
แต่หนูเปิดให้นิดนึง
เจ็บนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวสังเกตอาการถึง 11:10 นะคะ
ค่ะแล้ว
ด้านในเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ฉีดเรียบร้อยนะคะ ก็ไปสังเกตอาการอีก 30 นาทีนะคะ ข้างในเนาะ ก็ เดี๋ยวก็จะมีน้ำให้ดื่มนะคะ ก็เดี๋ยวไปนั่งรอ กันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็รอบ2ก็จะเร็วมากนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ น้ำดื่มก็จะมีบริการนะคะ เราก็ไปหยิบได้ที่จุด บริการน้ำดื่มเนาะ คนละ1ขวดนะคะ เราก็จะดื่มน้ำเยอะๆเนาะ ก็ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขอดื่มน้ำกันนะคะ แล้วเราก็จะรอเวลา 30 นาทีเนาะ นาฬิกาจะอยู่ด้านหน้าตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวรัฐถ่ายนาฬิกาให้ดูนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเนาะ เราก็รอให้ครบ 30 นาทีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ฉีดแล้วนะคะ เข็ม2 หลังจากติดโควิดเราก็สามารถฉีดได้ 2 เดือนนะคะ นาฬิกาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่รอ สังเกตอาการเนาะ30 นาทีนะคะ ของเราก็จะเสร็จที่ 11 นะคะเนี่ยค่ะ 11.10 นะคะ ตอนนี้ก็ 10.56 นะคะ ก็รออีกกับ 10 นาทีนิดๆเนาะเราก็สามารถกลับบ้านได้นะคะ เราก็ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอตัวกลับบ้านกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ มารอกันเนาะรอบนอกก็เนี่ยค่ะ ที่จุดบริการน้ำดื่มนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบนี้คนก็น้อยเนาะเพราะว่าน่าจะ ชาวไทยแล้วน่าจะฉีดกันเยอะแล้วนะคะ เข็มนี้เข็ม2ก็แอสตราเซเนกาเหมือนเดิมนะคะ เพราะเข็มแรกก็แอสตรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ ฉีดเสร็จก็จะมานั่งรอ 30
สวัสดีครับ ท่านที่นั่งอยู่ที่จุดสังเกตอาการ หากตัวท่านพบว่ามีอาการผิดปกติ
นาทีนะคะเนี่ยค่ะ
สามารถยกมือขึ้นได้ในทันที
ก็จุดพยาบาลก็จะมีนะคะตรงนี้จะเป็นทางออกนะคะ
แต่หากครบ 30 นาทีแล้วไม่มีอาการใด ๆ ท่านสามารถกลับบ้านได้
ก็เนี่ยค่ะ
ทุกท่านสามารถดูใบกำเนิดวัคซีน
นี่จะเป็นบรรยากาศนะคะ
และใบรับรองการฉีดวัคซีน
นี่ค่ะ
ได้ในเว็บไซต์ไทยร่วมใจ น้ำดื่มมีบริการที่ด้านหน้าจุดนั่งรอ
ก็
และท่านสามารถสแตมป์บัตรจอดรถ
แบบนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตอนเข้ามาด้วยเนาะ
ได้ที่เคาน์เตอร์ประตูทางออก ห้องน้ำ
นี่จะเป็นบรรยากาศทางเข้าที่มารอคิวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ที่เราเข้าไปตอนแรกเนาะ คือแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ รัฐก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมคลิป แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ Thank you for watching my video today take vaccine second finish AstraZeneca นะคะ ก็ เป็นคลิปวิดีโอที่ ฉีดวัคซีนเข็ม2เนาะเราสามารถฉีดได้หลังจาก ที่เราติดโควิด2เดือนนะคะ เราก็สามารถฉีดได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you next video. บ๊ายบาย Have a nice day.